ได้ไหมครับ
เชิญครับเชิญ
ก็ต้องขอขอบคุณผ่านท่านประธานไปยัง กองทุนหรือกรมการขนส่งทางบกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ งบประมาณส่วนที่ทางวุฒิสภาได้อภิปรายแล้วก็เสนอแนะท่านเมื่อ2 ปีที่แล้วท่านก็จัดยุทธศาสตร์ ลงสู่ชุมชนซึ่งขณะนี้เรามีแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมันจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแล้วคิดว่ามันจะช่วยลดอุบัติเหตุจราจรโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ได้นะครับถ้าท่าน มุ่งมั่นทำอย่างจริงจังแล้วก็ขยายให้ไปทั่วประเทศ อีกอันหนึ่งในส่วนที่เคยทาบทาม กองทุนของท่านในการลงพื้นที่กรมการขนส่งทางบกเรื่องของโครงการ ศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติซึ่ง มีความคิดว่าจะสามารถขยายไปเป็นศูนย์ข้อมูลอุบัติภัยด้วยได้ในอนาคตในภาวะโลกร้อนเนี่ย ยังไม่ ล้มเลิกโครงการนะครับเป็นจังหวัดต้นแบบ ที่ราชยังไม่มีการดำเนินการอะไรต่อเนื่องจากว่ารอความคืบหน้าของโครงการศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเลขหมายเดียวคือ191ซึ่งมันต้องสอดคล้องกันและเป็นยุทธศาสตร์ชาติทั้งคู่นะครับก็ขอบคุณกองทุนครับ